ผู้ใดปอดบ่ดีปอดผ่านการติดเชื้อมา มีปัญหาเรื่องปอดก็เอาตัวนี้ไปบำรุงไปฟื้นฟู สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ พาไปเบิ่งผักที่กินแล้วเป็นยา ที่กินแล้วเป็นสมุนไพร บ่ต้องพึ่งอิหยังมากมายเลยกับแผนปัจจุบัน ขอให้รู้ ผักโหมด่าง <laughs> อันนี้ก็กินได้นะพี่น้อง แซ่บอีกต่างหากนะครับ ผักโหม แต่อันนี้มันด่างซื่อๆ ผักโหมนี่พี่น้องรู้จักกันดี แต่มื้อนี้มาเบิ่งสมุนไพรตัวนี้ งามคักยังวะ เป็นพุ่มเป็นกอเลยนะครับ นี่คือดอกนะครับ ดอก รู้จักกันบ่ล่ะ ว่านี่คือต้นพลูคาว หรือตองคาว หรือแล้วแต่พื้นที่สิเอิ้นนะพี่น้อง เพราะว่ามันหลายชื่อนะครับ <laughs> ต้นพลูคาว ทางภาคเหนือเพิ่นสิมักปลูกไว้เป็นผัก กินกับลาบ กินกับแจ่วกับป่นนะครับ นี่มันแซ่บนะพี่น้อง ถ้ารสชาติมันสิออกแซ่บๆ ออกส้มๆ แน่ แล้วถ้ากินมันก็สิออกคาวๆ นะครับ คาวๆ คล้ายๆ คาวปลา คาวอหย่างนั่นแหละ แล้วประโยชน์ของมันมีอหย่างแน่ ฟังและเบิ่ง ซอยยับยั้งการเจริญเติบโตพวกไวรัสของพวกเริม พวกงูสวัด พวก HIV นั่นดีมากเลย ซอยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย แบบคนที่พักฟื้นใหม่ หรือว่าคนที่ฟื้นไข้นะพี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดให้หายเร็วขึ้นนะครับ หรือผู้ใดเป็นปอดติดเชื้อ หรือปอดอักเสบ หรือหลอดลมอักเสบ หรือติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ และวัณโรค ฟังวิธีทำกิน บ่ยาก เฮากะหาต้นไอ้พลูคาว แล้วก็ถอนมาถึงรากถึงลำต้นถึงใบนะครับ ถอนมาจากกำหนึ่ง เฮาถอนเอาเลยเนี่ย <laughs> ล้างน้ำสะอาดนะครับ ล้างน้ำเลย หอมนะครับเนี่ย <laughs> ถ้าคนบ่มักก็สิบอกว่าคาว ถ้าคนมักก็สิหอม โดยที่เอาประมาณนี้นะพี่น้อง เราไปต้ม ต้มน้ำดื่มทีละแก้วเท่านั้น วันละแก้วแค่นั้นเองนะครับ ก็ทุกอย่างที่ว่ามาก็สิอาการดีขึ้นตามลำดับนะครับ ด้วยไอ้สมุนไพรพลูคาว ผักคาง ผักเคียง ผักกับข้าวบ้านเฮาธรรมดานี่แหละครับนะ ผักพลูคาว ผู้ใดบ่มักต้ม เฮาก็เอาไปกินกับข้าว กับพวกลาบ พวกลู่ พวกป่น พวกแจ่วนะครับ อันนี้ก็กินแซ่บนะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง มันสิหอมออกคาวๆ <laughs> แซ่บ เน้นย้ำเลยว่าผู้ใดปอดบ่ดี ปอดผ่านการติดเชื้อมา บ่แม่นแต่ปอดแหกนะพี่น้อง ไอ้พวกที่มีปัญหาเรื่องปอด ก็เอาตัวนี้ไปบำรุงไปฟื้นฟูได้นะพี่น้อง ผัก ไอ้พลูคาวเฮาเนี่ยนะครับ ดีเลยนะครับ เรื่องการฟื้นฟูปอดนะครับ แต่มีข้อต้องห้ามนะพี่น้อง พวกผู้หญิงมีครรภ์หรือมีบุตรบ่ควรกิน หรือว่าทุกคนบ่ควรกินปริมาณมากนะครับ เพราะว่าอันนี้สิไปทำให้พวกไตพวกตับพังนะครับ ควรกินทีละโดยพอประมาณนะพี่น้องเนาะ นี่แหละพลูคาวเฮา เอา อีหล่ามาพอดี มานี่ <laughs> เดี๋ยวสิให้อีหล่ากินว่ามันแซ่บบ่นะพี่น้องเนาะ <laughs> สมมุติกินเป็นผักนะครับ <laughs> เอา กิน <laughs> แซ่บบ่
หอม อร่อยมาก
โอเคครับ สวัสดีครับ